เรา
เฮ้ย
สามารถเพิ่มภาษาได้
Oh my god Oh my god
ผมเอง
Oh my god ว้าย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 โอ้ยเคมีคนเชิญแล้วนานๆทีไม่มีคนเชิญใช่ไหม เอ้ย ว้าว ว้าวมีเพื่อนแล้วเว้ย มีเพื่อนแล้วว้าว เจ๋ว จึงเพ่ง น้องน้อง อืม อาจจะมีเสียงรบกวนเพราะมันเป็นเสียงพัดลมไงล่ะ เราต้องดูข้าง อ่ะดูหน่อย เฮ้ยกระดิ่ง กระดิ่งมันดัง กระดิ่ง กดไปที่ลูกกระดิ่งฮะ เฮ้ยทำไมไม่ไม่มีใครวะ อืมกดได้อ๋อไม่ได้กดที่ลูกกระดิ่งด้วยว่ะเมื่อกี้ อืม อะไรกันเนาะ มาดูกันครับท่านผู้ชม ช่อง R U N N I N ป่ะน่าจะใช่ มาดูกันว่าเขาจะมาไหม อ๋อเขาทำทำคลิปนะซึ่งก็นั่นก็มีตัวละครผมด้วยของผมเป็นเบคอนนะเพราะผมไม่มีตังค์เติม เติมนะครับก็ถ้าใครอยากได้ skin เท่ก็ ต้องเติมหรือว่าต้องใช้แอปโอ้ นั่นแหละ แต่ผมไม่ใช้ไง แล้วไงครับ เหลือไหมไม่นานจังวะเฮ้ย เฮ้ย รับรับกดกดต้องกดรับ พี่น้อง พี่น้องชาวไทยทุกทุกท่าน ว้าว จ้ะ เฮ้ยดีเพื่อนคนแรกอะ น้องบอกชื่อ เซฟหน่อย ชื่อเซฟ ชิบหายแล้ว ชิป ชิปไก่แล้วชิปไก่แล้ว
ไหนอ่ะ ทำไมไปหมดแล้ว
ชิปหายแล้วไง
ไป
กูไม่รู้จักเบสด้วย กูเป็นยังไง เฮ้ยไอ้ลูกแก้วเงียบเงียบ
เป็นยังไงเนี่ย
ให้จ่ายครับ ให้จ่ายให้
อืม
ว่าไปนะเป็นอะไรกัน
ว้าย
หลอดไฟ
กำลังตั้งมาเข้าบอกมึงเงินเมื่อแค่
อืม
ไฟได้เสียบปลั๊กป่ะล่ะให้ผมต่อให้ป่ะ
เออ
มีมาเทปไหม
ชิปหายแล้ว
มึงต่อเลยกลับบ้าน มีมาเทปไหม หามึงต่อได้เหรอทวิตด้วยนะ ทวิตด้วย
อืมทำไมมันมัน
ไอ้
ต่อได้จริงไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้หลอดยาว
เออ
เอาหลอดหลอดยาวด้วยชัย
หลอด หลอดยี่สิบอันเนี้ย
กลับไปนานยังชัย
ไม่รู้จัก ชิปหายแล้ว
อ๋ออ๋อ